ปุ้ย เอ้า พันพรือนะ เบส แอน แบง เอ้า ออย อาย เอ้า ไซอันนี้พวกนี้ อันโมสูพันพรือกันนะ ที่โมสูไม่พูดกับเราเลย ไม่พูดกับกูเลย โมสูพันพรือ โอ้ เรื่องยืมตังค์นี่นะ โมสู โมสูอันคิดแลดีนะ โมสูได้กูเป็นเพื่อนอันดีปนไหนแล้ว วันที่ไปยืม วันแรกกูไปยืมโมสู กูสัญญาว่าพรือ สัญญากันว่าพรือ ว่าไม่ให้ใครรู้ใช่ไหม และพันพรือมั่งอะ กูเคยบอกใครมั่งไหม กูทำตามสัญญาได้ตลอด แต่พวกสูไม่เคยทำได้ตามสัญญาเลย พวกสูคิดแล พวกสูมาเล่า พวกสูเล่ากันหมดว่ากูยืมตังค์พวกสู นี่เพื่อนเขาทำกันพันนี้ เขาทำกันพันนี้ เขาหักหลังกันพันนี้กับเพื่อนนะ กูไปยืมมันนะ กูไม่เคยแหลงกับใครเลย กูไม่เคยพูดถึงเลย กูไม่เคยพูดถึงว่ากูยืมกี่บาท กูเอากี่บาท ไม่เคย ไม่เคยเล่า มันเจ็บช้ำหัวใจกันพวกสู พวกสูรู้ไหม ถึงกูถามคำ กูเคยพูดไหมว่ากูอีคืนต่อใด กูเคยแหลงมั่งไหม กูเคยนึกถึงไหม เห็นไหม กูไม่เคยเอ่ยก่อนนั่นว่ากูอีคืนต่อใด พวกสูแลตา ว่ากูมีน้ำใจกับพวกสูขนาดไหน กูไม่เคยรำเลิกเลยว่า เรื่องนี้กูอีคืนต่อใด กูอีให้ต่อใด ไม่เคยรำเลิกคืน แต่พวกสูอะ พวกสูไม่ทวง พวกสูอยู่ไม่ได้ ไซอะพวกสูแต่ทำตัวกันพันนี้ กูผิดอะไร ถามจริงกูผิดอะไร กูทำดีขนาดนี้แล้วอันนะ ไปกินอะไรกันสักทีอัน พวกสูอุ่นกัน กูก็อุ่น แต่เรื่องยืมตังค์กัน แล้วไซพวกสูไม่อุ่นใจกันมั่งล่ะ ไปกินชาบู ไปกินหมูกระทะ อุ่นทุกครั้ง กูอุ่นทุกครั้ง ไปงานเลี้ยง ไปงานจ่ายไรจ่ายนู่นจ่ายนี่ กูอุ่นทุกครั้ง แต่ค่าติดกูไซพวกสูไม่คิดอีอุ่นใจกันให้มั่ง เนี่ยพวกสูนึกแลตาว่าสิ่งที่กูพูดทั้งเพนั้น มันเป็นความจริงไหม พระก็รู้ พระก็จัดสรรเองแหละ ว่าพระก็ต้องลงโทษใครอะไรพันพรือ โมสูคิดแลตา ว่าคนดีๆ เหมือนกูนะยากไหม ไม่ว่าเรื่องไรตามใจโมนี่ กูไม่เคยเอาไปขายกับใคร แล้วพวกสูไปไหนกันนั้น พวกสูเดินหนีไซ พวกสูเดินหนีไซ ไม่คบแล้ว เอ้ กลับมาก่อน กลับมาฟังกูก่อน อีปุ้ย อีแอน ไอ้เบส อีออย อีเอิญ มึงกลับมาฟังกูก่อนนะ นี่มันไม่คบกันเพราะเรื่องแค่นี้เหรอ เรื่องแค่นี้เหรอ